หรูอ่อนน้อมทมตนให้คนรักดีกว่าจากักทำเก่งอวดเบงเขาคุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงาแต่ติดตามตัวเราไปจนตายคนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือคนเขาเหนือกว่าเราก็มีทมอย่าเย่อหยิ่งทอระนงม,มัวหลงมมอย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตามชาแนลอานท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่านกลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยอานท์กับเรื่องราวของธรรมะนิทานตำนานเรื่องเล่าพร้อมทั้งข้อุค,คิดคติธรรมสอนใจตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดําเนินชีวิตนํามาพูดคุยทําความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่องในเวลาใดที่ได้ทำบุญควรที่จะได้ใช้คำพูดคำอธิษฐานให้ถูกต้องเพื่อที่จะให้บังเกิดประโยชน์สุขอย่างสูงสุดในชีวิตท่านผู้ฟังครับในวิถีของชาวพุทธเรานั้นเรื่องของการทำบุญตามวาระตามโอกาสในประเพณีต่างๆก็เชื่อว่าก็คงจะเป็นที่คุ้นเคยกันอย่างดีสำหรับท่านผู้ฟังหลายท่านแต่ถ้ว่า เพื่อที่จะให้บังเกิดความสุขเพื่อจะให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนั้นในเวลาที่เราได้มีโอกาสไปทําบุญก็ควรจะต้องมีคําอธิษฐานที่ถูกต้องเพื่อที่จะให้บุญที่เราได้ทํานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและก็จะทําให้ชีวิตมีความสุขครับและก็ต้องมาขอกล่าวถึงนิยามของคําว่าบุญกันก่อนนะครับและหากว่าเราจะกล่าวถึงบุญให้มีความเข้าใจกันง่ายๆบุญก็หมายถึงการชําระ หรือการล้างจิตล้างใจให้มีความบริสุทธิ์ผ่องใสให้จิตใจของเรานั้นมีความสว่างมีความชื่นบานบังเกิดขึ้นและไม่ว่าจะเป็นการทำบุญทั้งในงานมงคลหรือจะเป็นงานอาวะมงคลถ้าอยากจะทำให้ถูกต้องและจะได้ผลดีหรือหากเราอยากที่จะได้บุญมากๆนั้นก็ควรจะเป็นเรื่องของการทำจิตทำใจให้มีความบริสุทธิ์ให้มีความสะอาดไม่ใช่ทำด้วยความโลภ ความโกรธหรือความหลงและในประเทศไทยของเราที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองพุทธนี้ก็มีจุดเด่นและก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นศาสนสถานทางศาสนาที่มีผู้คนสนใจกันเป็นจำนวนมากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติและก็เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนพี่น้องชาวพุทธเรานิยมกันนั้นก็คือเมื่อเราได้เข้าวัดไปทำบุญแล้วก็มักที่จะมีการขอพรการขอพรหรือการอธิษฐาน เพื่อให้ชีวิตมีแต่สิ่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นการขอในเรื่องของการงานการเงินความรักแต่ถว่าในความเป็นจริงแล้วนั้นการทำบุญและการขอพรน,นั้นถ้าจะถามว่าแล้วเราควรจะต้องอธิษฐานแบบไหนอย่างใดถึงจะชื่อได้ว่าเป็นการดีกับเรามากที่สุดหรือจะส่งผลที่ดีและประโยชน์อย่างสูงสุดกับชีวิตของเราผมก็ขอมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังนำเอาไปพิจารณากัน ดังนี้ครับกล่าวถึงคำอธิษฐานในเวลาที่ได้ทำบุญนั้นท่านผู้ฟังหลายท่านก็คงจะหันหน้าเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกันแล้วท่านผู้ฟังรู้ไหมครับว่าการอธิษฐานแบบไหนถึงจะส่งผลดีกับตัวเราก็ลองมาพิจารากันดูครับคำอธิษฐานในเวลาที่ได้ทำบุญหลังจากได้ทำบุญเสร็จการขอบุญจากธรรมทานสังฆทานวิหารทานนี้ จงได้ถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรและผู้ปกปักรักษาดูแลช่วยเหลือข้าพเจ้ากระทั่งครอบครัวที่มีมาถึงตัวในทุกภพทุกภูมิขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระนิพพานทั้งในชาติปัจจุบันหรือเพื่อเกือหนุนเป็นพลวะปัจจัยในอนาคตการเบื้องหน้าและหากว่าไม่ถึงเพียงใดขอคำว่าไม่มีคำว่าไม่รู้ในสิ่งที่ดีที่งาม ในธรรมอันประเสริฐนี้จงจะได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้าไม่ว่าจะเกิดในพบใดชาติใดภูมิใดเมื่อข้าพเจ้าได้มีโอกาสที่ได้มาซึ่งอัตภาพของความเป็นมนุษย์อีกครั้งก็ขอให้ได้เกิดในพบภูมิเขตประเทศที่มีพระพุทธศาสนาที่ประดิษฐานอย่างมั่นคงและขอจงได้ศึกษาพระธรรมในย่างเข้าใจเข้าถึงอย่างท่องแท้ลึกซึ้งตลอดจนกว่าจะเข้าถึงพระนิพพานด้วยเทิน ขอท่านพญายมราชจงมาเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ในโอกาสนี้ด้วยเทินและสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่มีความสนใจในคำอธิษฐานในเวลาที่ได้ทำบุญที่ผมได้กล่าวมาแล้วนี้คำอธิษฐานนี้นั้นก็จะมีการปักหมุดไว้ให้ในด้านล่างคลิปวิดีโอในช่องคอมเมนต์นะครับอย่างไรก็ดีผมก็ต้องขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังทุกท่านก็ขออนุญาต เรียนกันไว้ให้ทราบอีกครั้งนะครับว่าเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลกันจริงๆก็จึงต้องเรียนให้ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดได้ใช้ดุลยพินิษฐ์และวิจารณญาณของท่านในการารับชมและรับฟังนะครับและโอกาสต่อจากนี้ผมก็ขอมานำเสนอในอีกสักหนึ่งหัวข้อเพื่อที่จะให้บังเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดและครบถ้วน ผมก็ขอนำเอาหัวข้อที่เกี่ยวกับอานิสงส์ของการแผ่เมตตาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำเอาไว้ก็ขอมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องอานิสงค์ของการแผ่เมตตาการสวดมนต์อันเป็นที่รักใคร่เป็นที่โปรดปรานของเหล่าเทพเทวดาและดวงจิตดวงวิญ,ญญาณทั้งปวงท่านผู้ฟังครับเรื่องของการทำบุญเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนี้แม้ว่าเราอาจจะทำเพียงระยะเวลาสั้นๆ หรือเพียงชั่วครู่ชั่วคราวตามแต่จังหวะโอกาสที่พึงอำนวยนั้นก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ควรจะมองข้ามไม่ควรจะมองว่าเป็นเรื่องที่เล็กน้อยถ้าหากว่าเราได้ทำอย่างบ่อยๆอย่างสม่ำเสมอทำในทุกๆวันสละเวลาสักห้านาทีสิบนาทีแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆที่ทำให้จิตใจของเรานั้นได้พบกับความสงบได้บังเกิดความผ่องใสเบิกบานขึ้นในจิตในใจทำบ่อยเข้านานเข้า จนเคยชินแล้วจนกระทั่งเป็นอุปนิสัยติดตัวพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แนะนําเอาไว้ว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะสามารถช่วยลดวิบากกรรมจากที่หนักก็จะเป็นเบาและก็นับเป็นวิธีหนึ่งที่จะทําให้เรานั้นมีความสุขขึ้นได้โดยที่ในแต่ละวันนั้นเราก็จะต้องพบเจอกับเรื่องราวมากมายทั้งเรื่องที่ทําให้ชีวิตเป็นสุขไปจนถึงเรื่องราวแย่ๆที่ทําให้ชีวิตมีแต่ความวุ่นวาย เมื่อกลับถึงบ้านเราก็ต่างต้องการเวลาพักผ่อนอยากที่จะนอนหลับให้สบายเพื่อที่จะลืมเรื่องราวที่มันร้ายๆเรื่องราวที่มันแย่ๆกับการที่เราทําจิตให้เป็นสมาธิให้มีความผ่องใสสงบก่อนที่เราจะนอนนั้นก็ยังเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ทํามาในแต่ละวันนี้ให้กับเพื่อนมนุษย์หรือสรรพสัตว์ต่างๆบนโลกก็เมื่อเรามีสมาธิมีจิตใจที่เย็นลงก็จะทําให้เรานอนหลับสบายเมื่อตื่นเช้าขึ้นมา ก็จะได้พบกับความรู้สึกสดชื่นมีกำลังใจกำลังกายที่พร้อมที่จะไปต่อสู้กับเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขครับและหากท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการจะทดลองอยากที่จะสัมผัสกับประสบการณ์ที่ว่านี้ผมก็ขอมาแนะนําขออนุญาตนําเอาบทสวดแผ่เมตตาที่ก็ไม่สุดวิสัยที่ท่านผู้ฟังแต่ละท่านไม่สามารถจะทําได้ ก็เพราะเป็นบทสวดที่ง่ายสัน้นและหากว่าท่านผู้ฟังได้นำเอาไปใช้ในการกล่าวก่อนนอนในแต่ละวันท่านก็จะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างแน่นอนครับบทแผ่เมตตาให้แก่ตนเองก็มีกล่าวดังนี้ครับอะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพาเจ้าจงมีความสุขนิทุกขโขโหมิขอให้ข้าพาเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอภยาปัชโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอานีโคโหโมิปราศจากความทุกกายทุกใจสุขีอัตนานปริหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทสวดแผ่เมตตาให้สัรพสัตวสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้ง,งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทแผ่ส่วนกุศลแบบย่ออิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขีตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้าขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขีตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมคุรูปัชชายาจริยานังโหตุสุขีตาโหนตุครูปัชชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังสัพพะเทวตานังโหตุ สุขีตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข <จะ S 2> อีทังสัพพะเปตนานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขอีทังสัพพะเวรินังโหตุ สุขีตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าจงมีความสุขอีทังสัพพะสัตตานังโหตุสุขีตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัพพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงได้มีความสุขท่วหน้ากันเทิน และนี่แหละครับก็เป็นเพียงแค่บทง่ายๆสั้นๆกระชับที่เราก็สามารถจะทําได้ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะสุดวิสัยอะไรและก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าเรื่องของการสวดมนต์นั้นก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายสําหรับทุกคนในยุคนี้ก็เพราะว่ามีความสะดวกสบายมีความหลากหลายที่สามารถเลือกได้ในทุกๆเพศและทุกๆวัยและก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่เฉพาะสําหรับคนแก่อีกต่อไป เหมือนที่หลายท่านได้เคยได้ยินและก็เคยเข้าใจผิดกันอย่างนั้นบทสวดมนต์ต่างๆทั้งที่เป็นบทพาารรณนาสรรเสริญคุณของพระตรัตรยัยตลอดจนพระสูตรคําสอนต่างๆนั้นก็มีการเผยแพร่ออกมาอย่างมากมายในรูปแบบต่างๆที่ก็มีให้เห็นและก็ได้ยินกันจนเคยชินอย่างมากมายแล้วจนกระทั่งในยุคปัจจุบันนี้เรื่องของการสวดมนต์ก็ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนเรามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของเด็กหรือวัยรุ่น ที่ก็เริ่มหันมาสนใจเรื่องของการสวดมนต์มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวดมนต์ก่อนนอนโดยบทสวดตามปกติสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่คิดกำลังจะเริ่มสวดมนต์แต่ก็ยังคงมีความลังเลอยู่ก็ต้องขออนุญาตเ,าเรียนให้ได้ทราบกันเลยครับว่านอกจากการที่จะได้สติได้จิตใจที่สงบสุขมาแล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องของอนิสง์ที่เราจะได้จากการสวดมนต์ หรือผลที่จะได้จากการสวดมนต์การแผ่เมตตาก็มีด้วยกันมากมายหลายประการจะมีอะไรกันบ้างนั้นผมก็ขอหยิบยกเอามาบางส่วนเฉพาะอานิสงส์จากการสวดมนต์และการแผ่เมตตานี้ก็มีด้วยกันมากมายหลายประการเหลือขนานับก็ขอยกมาให้ทราบด้วยกันดังนี้ครับ 1. การสวดมนต์เพื่อถาวายเป็นพุทธบูชาก็จะเป็นบุญที่ได้กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ทั้งที่เป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ ตลอดถึงการสรรเสริญคุณของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณก็เพราะว่าบทสวดพุทธมนต์นั้นก็มาจากพระโอษของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงสั่งสอนสาวกและก็ได้มีการท่องจําสืบต่อกันมาทั้งแบบมุขปาฐะจนถึงมีการได้จดบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกผู้ที่ได้มีโอกาสสวดมนต์ในชีวิตของท่านนั้นก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งก็เป็นการเปล่งคําศักดิ์สิทธิ์ถวายเป็นพุทธบูชาบูชาพระพุทธเจ้า ก็ย่อมจะได้บุญและกุศลอย่างแรงกล้าครับอานิสงที่จะได้รับในประการที่สองก็คือจะเกิดผลดีต่อร่างกายคนที่สวดมนต์เป็นประจำนั้นทางการแพทย์สมัยใหม่ก็ได้รับรองแล้วว่าการสวดมนต์นั้นก็จะทําให้เกิดความสุขได้จริงในจิตในใจส่งผลต่อร่างกายโดยตรงให้หลั่งสารแห่งความสุขออกมาร่างกายก็จะแข็งแรงใบหน้าสดใสครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ที่ท่านทราบถึงเคล็ดลับสําคัญนี้ก็ให้สังเกตว่าท่านก็มักจะมีอายุที่ยืนมากและบรรพบรุษของเรานั้นท่านที่อยู่ในศีลในธรรมท่านที่สวดมนต์เป็นประจำก็ขอให้ลองสังเกตดูว่าก็มักที่จะเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวก็ไม่เหมือนกับคนในปัจจุบันที่ได้ห่างเหินการสวดมนต์มากก็จึงทําให้มีค่าเฉลี่ยอายุที่สั้นลงครับผลที่จะได้รับอันเป็นอนิสงส์จากการแผ่เมตตาการสวดมนต์ในประการที่สาม ก็เป็นการบำเพ็ญภาวนาอย่างหนึ่งที่จะทำให้สมาธิจิตใจได้มีความแจ่มใสเบิกบานการสวดมนต์ก็เป็นการสร้างสมาธิวิธีการหนึ่งเมื่อจิตมีสมาธิก็ย่อมจะมีความแจม่มใสมีกำลังจะคิดอ่านแก้ไขปัญหาอะไรก็จะทำได้ง่ายขึ้นก็เพราะว่ามีสติกำกับอยู่ครับประการที่4จะเป็นที่โปรดปรานของเหล่าเทพเทวดาและดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง แม้ผูใ้ใดไม่ว่าจะเป็นพรหมเทพเทพวดาสัพพะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้เมื่อเขาได้ยินบทสวดนั้นก็จะได้พบกับความเย็นสบายได้คลายความทุกข์เหล่ากายทิพย์ดวงจิตดวงวิญญาณอภิสมาณกายเหล่านี้ก็จึงได้มีความนิยมชมชอบู้ทเทมันสวดมนต์แผ่เมตตามันกระทำจิตของตนให้มีความบริสุทธิ์ผ่องใสชื่นบานอยู่เป็นนิดและเมื่อพวกท่านเหล่านั้นได้ยินก็จะมาช่วยกันปกป้อง บอกปักรักษาคนที่สวดครับประการที่5เกิดบุญจากการแผ่มเมตตาก็เมื่อเราได้สวดมนต์เสร็จสิ้นก็จะมีการแผ่มเมตตาแก่ตนเองและก็เหล่าสรรพสัตว์ก็ย่อมที่จะทําให้เกิดอานิสงผลบุญที่มากเท่าเทวบีขึ้นครับประการที่6จะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่มักสวดมนต์เป็นประจำก็ย่อมจะได้รับพรได้รับการอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอก็เพราะเป็นผู้ที่สร้างกรรมดี จากการได้สวดมนต์และการแผ่เมตตาก็เพราะการสวดมนต์การแผ่เมตตานี้ก็เป็นการตั้งความปรารถนาไว้ในใจของตนให้มีความปรารถนาที่ดีต่อทุกๆคนต่อสรรพสัตว์ทุกผู้ตัวคนและก็เพื่อทําจิตใจของตนนั้นให้มีความสงบให้มีความบริสุทธิ์ผ่องใสเหล่าเทพยพยาดาเจ้าทั้งปวงเขาก็จะได้อนุมโมทนาและก็จะคอยอวยชัยให้พรอ,อยู่เป็นนิดครับประาการที่7สร้างเสริมสิริมงคลต่อตอนเอง และครอบครัวปัดเป่าภัยพิบัติโรคร้ายก็เพราะว่าทุบทสวดที่เป็นพระสูตรต่างๆนั้นก็มาจากอัคราที่ศักดิ์สิทธิ์มาจากคําสั่งสอนจากคุณของพระตรไตรยัยที่มีอนุภาพประเรสริฐสุดก็จึงมีอํานาจนดลบันดาลให้สิ่งอัปมงคลน,นั้นให้ได้ออกไปจากชีวิตและก็สร้างเสริมสิริมงคลให้กับคนที่สวดยิ่งสวดมากก็จะยิ่งมีสิริมงคลมากขึ้นทำอะไรก็จะสำเร็จโดยง่ายครับ ประการที่8เป็นการสามารถแผ่บุญไปช่วยผู้อื่นที่เขากําลังประสบอยู่กับความเดือดร้อนได้บทสวดมนต์ทุกบทนั้นก็สามารถจะแผ่บุญกุศลไปช่วยผู้อื่นผู้ที่เดือดร้อนได้ทุกเรื่องและถ้ายิ่งเป็นสายเลือดเดียวกันเครือญาติกันก็จะยิ่งไปเกื้อหนุนกันได้เร็วขึ้นก็เพราะว่ามีทั้งบุญและก็กรรมที่ผูกพันกันมาอานิสงดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้นเชื่อว่าก็คงจะพอที่จะทําให้ท่านผู้ฟังหลายท่าน ได้มีความเข้าใจในเรื่องของอานิสง์หรือประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการสวดมนต์การไหว้พระการนั่งสมาธิตลอดจนการแผ่เมตตาเป็นอย่างดีอย่างไรก็ดีก็ต้องขอเรียนกับผู้ฟังกันอย่างนี้นะครับว่าน,นี่ก็เป็นเพียงแค่ประโยชน์เื้่มต้นเท่านั้นถ้าว่าความจริงเหล้วนั้นก็ยังมีอานิสง์ที่จะได้รับทั้งในทางอ้อมและทางลึกอีกมากมายกว่านี้นะักแต่ก็เป็นเรื่องของปัจจัตตัง หรือก็เป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนนั่นแหละครับก็ต้องขอเรียนโปรดให้ได้ทราบไว้เสมอว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นก็จะต้องปฏิบัติเองก็จึงจะถึงเองและก็เห็นจริงเองครับประการที่9ก็เป็นอนิสงส์ที่เป็นพื้นฐานในเชิงของสมถะในขั้นอุปจาระให้ส่งไปสู่ก่อนการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในชั้นสูงๆต่อไปครับและก็ขออนุญาตแนะนำอีกสักเล็กน้อย สำหรับท่านที่มีความคิดริเริ่มอยากที่จะหันมาสวดมนต์ไหว้พระว่าก่อนที่จะเริ่มการสวดมนต์ก่อนนอนนั้นเราก็จะต้องทำสมาธิและก็มีจิตใจที่มั่นคงแน่วแน่จดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ไม่เอาใจไปตามสิ่งรบกวนรอบข้างหรือถ้าหากใครไม่สามารถจะทำได้ก็อาจจะลองสวดมนต์ช้าๆสวดมนต์เป็นจังหวะแล้ก็ให้ระลึกถ,ถึงองค์ของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณหากการปฏิบัติสำเร็จ และเป็นประจำสม่ำเสมอก็จะส่งผลดีต่อตัวเราเป็นอย่างมากในทุกด้านและก็จะเกิดเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดแก่ตัวเราเองครับก็ขอท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับและก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับกับเรื่องราวของข้อฉกคิดข้อติเตือนใจที่จะนำมาให้ท่านผู้ฟัง ได้โุกคิดพิจรารณากันอีกเช่นเคยและสําหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่รู้สึกว่าตนเองนั้นเป็นผู้ที่มีโทสะจริตมักโกรธอยู่เป็นนิดในครั้งนี้ผมก็ขอนําเสนอในหัวข้อเรื่อง4วิธีระงับความโกรธทําใจให้เย็นแบบรวดเร็วท่านผู้ฟังครับที่จริงแล้วนั้นความใจร้อนนี้ก็ไม่ใช่อะไรเลยนอกจากดอกผลของความโกรธคนที่ใจร้อนนั้น ก็คือคนที่ได้สะสมความโกรธไว้ในตัวอย่างมากมายและหากว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่จี้ใจดำของเราด้วยแล้วแม้จะมองว่าเป็นเรื่องที่เล็กๆแต่ก็อาจทำให้เราขาดสติระเบิดความรุนแรงออกมาได้และก็สามารถจะทำร้ายจิตใจหรือร่างกายของผู้อื่นโดยที่เราไม่รู้เนือรู้ตัวก็เพราะว่าถูกความโกรธครอบงำทำให้ขาดสติและถ้าไม่มันสลายความโกรธออกไปแล้ว ความโกรธนั้นก็จะบ่มเพาะอยู่ในตัวของเราและก็จะเจริญเติบโตจนเป็นอันตรายทั้งต่อตัวเราเองและคนรอบข้างหากว่าท่านผู้ฟังท่านใดเป็นผู้ที่มักโกรธง่ายและมีอารมณ์ที่รุนแรงนั้นผมว่าก็ถึงเวลาแล้วละครับที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตนเองที่จะทําใจให้เย็นลงครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตนําเคล็ดลับง่ายๆมาฝากท่านผู้ฟังก็มีด้วยกัน4ข้อดังนี้ครับข้อที่ห ก็คือการเช็คสัญญาณอันตรายคือในขณะที่เรานั้นกำลังสนทนากับผู้ใดก็ดีก็ให้เราคอยมันถามตนเองบ่อยๆว่าฉันกำลังพูดเร็วไปหรือเปล่าหายใจเร็วไปไหมเพราะการพูดเร็วหายใจเร็วก็คือสัญญาณเริ่มต้นของการควบคุมตัวเองไม่ได้ข้อที่2ก็คือการรู้จุดอ่อนของตอนเองคือเราจะต้องรู้ว่าเรามักจะโกรธด้วยเรื่องอะไรอะไรคือเรื่องที่เราไม่อยากได้ยินมากที่สุด เพราะการที่เรารู้ตัวล่วงหน้าแม้เพียงเล็กน้อยก็ตามก็จะทําให้เรานี้มีเวลาได้หยุดคิดพิจารณาในสิ่งนั้นและสามารถควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นครับข้อที่3ก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเราวิธีการนี้นั้นหากว่าเราสามารถที่จะทําได้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีมากในการช่วยควบคุมความโกรธได้ดีอย่างชัดก็ให้เราลองสมมติตัวเองว่าหากว่าคุณเป็นคนขับแท็กซี่ ที่ตะระเวนขับรถมาทั้งวันแต่กลับไม่มีผู้โดยสารเลยแม้แต่คนเดียวและมีค่าใช้ใจ่ายรออยู่อีกมากมายหรือหากว่าเรานั้นเป็นพนักงานแผนกลูกค้าสัมพันธ์ที่จะต้องรับโทรศัพท์วันละหลายร้อยสายทั้งต้องมารับรู้รับทราบเรื่องราวจิปาถะต่างๆมากมายก็ให้เราได้ทำความเข้าใจไว้ว่าก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาเหลือเกินด้วยธรรมชาติของมนุษย์นี้ทั้งเราและคนอื่นนั้น ก็สามารถที่จะโกรธได้ด้วยกันทั้งนั้นและคนที่ทำให้เราโกรธนี้ก็อาจจะทำผิดด้วยเหตุผลต่างๆนานาที่เราอาจจะนึกไม่ถึงก็อย่างเช่นเขาอาจจะทำไปเพราะเขากำลังป่วยกำลังไม่สบายหรือเพราะกำลังเครียดอย่างหนักหรืออาจจะเพราะวัยที่ต่างกันก็จึงอาจจะทำให้มองโลกต่างกันถ้าหากว่าเรานั้นรู้จักที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราฝึกที่จะทำให้ได้อยู่เป็นนิดด้วยแล้ว เราก็จะไม่เป็นคนที่โกรธใครอย่างง่ายๆครับข้อที่4ก็คือการฟังด้วยความกรุณาเมื่อพูดถึงเรื่องของการฟังนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องฝึกฝนเพราะก็มีหลายๆคนที่นั่งเงียบๆไม่เคยพูดขัดจังหวะใครแต่ก็กลับไม่เคยที่จะเข้าใจอีกฝ่ายเลยสักนิดอย่างนี้ก็มีเช่นกันครับนั่นก็เพราะว่าการฟังที่แท้จริงนั้นต้องเริ่มที่การเปิดใจ พร้อมที่จะรับฟังปัญหาและความทุกข์ของอีกฝ่ายเป็นสิ่งแรกต่อจากนั้นก็คือการเปิดหูเปิดตามีความตั้งใจที่จะฟังข้อความที่อีกฝ่ายจะพูดอย่างแท้จริงเมื่อทำเช่นนี้ความกรุณาก็จึงจะเกิดขึ้นและก็จะช่วยให้ความขัดเคืองใจที่มีต่อกันนั้นได้สลายหายไปจนสามารถที่จะรับฟังความจริงและเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องได้และหากว่าท่านผู้ฟังสามารถที่จะฝึกฝน ทำให้ได้ตามสี่ข้อนี้เพียงเท่านี้ใจของเรานั้นก็จะเย็นลงแบบพลิกฝ่ามือกันแล้วละครับและก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อทาสาระความรู้ทั้งหมดที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่กระผมได้นำเสนอไปนั้นจะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทาง และหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ผมก็ขออ่ำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ผู้มีฮิริโอตปาะผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวตาบาผู้สแสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคนขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลขอความเจริญงอกงามในอริยะยะธรรมความสงบเงยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับสุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใดกระผมอานน์ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้นที่นี้ด้วยและหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดซับสไครตกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกาลังใจให้กับกระผมอานน์ได้และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานน์ได้ก่อนใครสําหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานท์ขอบพระคุณครับ